กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยมาอยู่กับผม VOG สุดพร้อมกับเกม SpeedDrifters กับสัตว์เลี้ยงตัว ฟรีนะฮะก็เป็นตัวใหม่ที่เขาให้เราทำภารกิจ login นะครับครบ ห้า วันนะก็ถือว่าใครที่ login หรือว่าเล่นเกมทุกวันมาเช็คอินทุกวันนะครับก็น่าจะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปแล้วนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันรีวิวดูว่าตัวนี้น่าใช้และดีขนาดไหนกันเชียวในของสัตว์เลี้ยงตัวช้างน้อยพ่อครัวช้างน้อยนั่นเองสัตว์เลี้ยงตัวนี้ถ้าเป็นชื่อมันก็มีบอกไว้อยู่นะแต่ขอบอกว่าพ่อครัวช้างน้อยนะครับ ก็มาดู skill กันก่อนหรือว่าเราอัพ เราอัพก่อนอัพก่อนเนาะเออเดี๋ยวเราขอทำการอัพสัตว์เลี้ยงก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดู skill กันนะครับว่ามันจะบวกมันเท่าไหร่กันแน่นะเดี๋ยวขออนุญาตอัพอ่าสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคทำการอัพในของสัตว์เลี้ยงตัวนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำการดู สัตว์เลี้ยงกัน skill ของมันนะอัพอัพเลเวลมันไม่ใช่ skill เมื่อกี้ผมพูดผิดไปหรือเปล่าเออน่าจะผิดแหละเออมาดูกัน คือ skill อันแรกก็ง่ายๆครับก็เป็น basic อยู่ละก็คือสัตว์เลี้ยงนะฮะจะเปลี่ยนเป็น boost เนาะตีที่รถนะครับ และอัตราเร่งนะของในโตจะบวกขึ้นเป็น แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วทุกตัวมีอยู่แล้วเนาะ เรามาดูในของ skill ที่สองกัน skill สำหรับสาย battle นะครับดูว่ามันน่าใช้ไหม skill ของมันก็คือเมื่อใช้กุปปี้นะครับจอมแสบแล้วก็หมอบและแม่เหล็กแรงสูงนะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับในของ เปลือกกล้วยไม้นะที่มันลื่นนะ กล้วยกล้วยอ่ะเออนั่นแหละ สูงสุดสี่ครั้งต่อรอบหนึ่งรอบเราจะสามารถได้ใช้ประมาณสี่ครั้งนะ อันนี้ถามว่าดีไหมไม่ดีครับ skill battle ไม่ดีเลยไม่แนะนำเลยนะสำหรับสายฟรีตัวนี้นะไม่มีเลยไม่ดีเลย ต่อไปเรามาดูในของ skill สาย racing skill ที่สามกันเลย ก็จะมีในของทุกครั้งที่ทำการ drift นะครับจะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ความเร็วสูงสุดในของ mini boost บวกเป็น สองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นระยะเวลา ห้า วิ ถือว่าโอกาสที่มันจะติดอะเยอะมากครับเกินครึ่งเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ skill นี้จะติดนะครับทุกๆการ drift เลยนะทุกครั้งที่ drift เลยนะฮะถือว่าถือว่าเปอร์เซ็นต์ในการที่มันจะติดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วความแรงถามว่าดีไหมคือมันอย่างเช่นว่าความแรงรถผมอยู่ที่เท่าไหร่อ่าสามร้อยสิบใช่ไหม แล้วพอ skill รถขึ้นใช่ป่ะมันก็จะบวกมาเป็น สองจุดแปด ใช่ไหมความแรงรถของผมก็จะบวกมาเป็นที่ สามร้อยสิบสองจุดแปด แค่นี้เองเป็นระยะเวลาห้าวินะครับมันก็อยู่ได้ประมาณห้าวิคือความแรงมันจะเพิ่มประมาณแค่นี้เนาะก็ถือว่าง่ายๆครับ skill แบบ basic basic อยู่แล้วถามว่าดีไหม เอ่อ สำหรับผมนะ อืมดีไหม คือถ้าไม่มีตัวไหนใช้ก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้ เอาไปใช้ไอ้ด่านที่มันเราดิสเยอะๆเนาะด่านไหนที่มันกดดิสเยอะๆอ่ะก็เอาตัวนี้ไปเล่นได้เลยนะฮะแต่ก็อยู่ในระดับที่ไม่ดีอ่ะเออเอาง่ายๆเลยนะครับ skill มันค่อนข้างจะเหมาะกับสายฟรี <laughs> แต่ถ้าเป็นผู้ที่เล่นสายฟรีล้วนๆเลยไม่มีสายไม่มีสัตว์เลี้ยงเติมเลยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะอยู่นะเหมาะอยู่นะครับ แต่ถ้าใครที่มีสัตว์เลี้ยงเติมแล้วตัวนี้ถือว่าไม่น่าใช้เลยประมาณนั้นเดี๋ยวเราเอาไปทำการเล่นให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะติดบ่อยขนาดไหนกันเชียว ก็มาลงในแรงกันเลยนะกับคุณคุณคุณอะไรไม่รู้นะครับนี่เขาก็เชิญมา เดี๋ยวเราจะมาเล่นในของรถทดลองกันเลยนะครับรถทดลองก็จะมีโอ้โหรถที่น่าเล่นพอตัวเลยนะในของรถอ่าคินฮาเดสนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นมากเลยกับเสลียงตัวใหม่รถทดลองนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามันไม่ได้อัพรถมาให้นะเล่นรถแบบว่ารถเพียวๆเลยอ่ารถไม่ได้อัพให้นะครับความแรงก็จะอ่ายังไม่ได้ความแรงสูงสุดในของตัวรถคินฮาเดสนะครับก็เดี๋ยวเราไปลงใน rank กันเลยนะ อันนี้จะเป็น rank ทีมแร็กซี่นะครับอ่าคุณ เอฟ ซี เขาเชิญมาก็จัดไปนะครับโดยทำการรีวิวสัตว์เลี้ยงไปด้วย แล้วก็เล่นในของรถทดลองให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าใครที่ไม่มีก็เอาไปเล่นได้เออมาสนามแรกก็จะเป็นนะของสี่สิบเอ็ดนะครับ ดูรถแหมก็ถือว่าน่าเบี่ยงกันเลยก็ได้นะ เอาเรื่องครับ ตึงแน่นอนนะครับ ในระดับแรงค์ดีเจนห้าร้อยแต้มอยู่ละ คือตึงแน่ๆ ก็ไม่รู้ว่ารถทดลองที่เขาอ่าที่ที่เขาให้เราเล่นอ่ะเออมันจะเล่นได้ดีขนาดไหนเชียวแบบไม่ได้อัพนะ และพร้อมพร้อมกับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ ตัวฟรี ก็มันจะทำได้ดีขนาดไหนกันแน่ อันนี้ก็อยู่ที่ฝีมือผมด้วยสามสองหนึ่งก็เริ่มกันไปเลย นี่ในตรงมาทะลุหลอดนะเขาบอกไว้ก่อนไงก็สำหรับใครที่ไม่มีรถครับ A ดีๆเล่นก็เอาไปเล่นไปก่อนก็ได้วิ่งสามร้อยสิบหกอ่ะ ทุกคนเอาเรื่องนะ ส่ง skill สัตว์เลี้ยง ดูก่อน อ่าโผล่มาแล้วนะฮะ โอ้ย อือหือก็ไม่ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ skill สัตว์เลี้ยง อืมก็โอเคอยู่ ขึ้นบอยอยู่ ได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ เออ ได้อยู่ นี่เห็นปะ ได้อยู่ ได้อยู่ สกิลเสลียงก็ได้อยู่ครับ นี่ได้อยู่ ได้อยู่ จริงจังมากนะ เขาบอกไว้ก่อน โคตรตึงอ่ะ แรง legend ห้าร้อยแต้ม แต่ที่หนึ่งตึงกว่าครับทีมเรา โอ้ยชนชนชน ให้เขาแบกเข้าไป เอาว่ะ รถไม่ได้อัพนี่ ตามยากมาก เป็นรถที่ดีนะ แต่ เป็นรถทดลอง ที่เขาให้เราเล่นฟรี โดยไม่ได้อัพรถนะฮะ แค่นั้นเอง <coughs> โอ้ย โหย เขาได้เท่าไหร่ เขาได้สิบหกแต้ม สิบหกแต้ม โอ้ก็ถือว่าเสมอกันนะ ก็ชนะไปแล้วนะ ก็รถทดลองแล้วก็ ไปเลี้ยงฟรี ออกตัวไปเลย ก็ง่ายๆเลยนะ ดูว่ารอบนี้นะฮะสัตว์เลี้ยงเราจะ เอ่อ สเกลจะโผล่กี่รอบนะ อันนี้รอบที่หนึ่งนะ จะเป็นสนามที่เล่นรอบเดียวจบนะครับ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเราจะออกกี่รอบ ออกไปแล้วหนึ่งนะฮะ ในสนามที่ ทางไม่ไกลเท่าไหร่นะ ออก ครั้งที่สอง ครั้งที่สามนะฮะ อืม โอ้ยครั้งที่สามแล้วนะ ครั้งที่สี่ครับ เสียดายมาก skill นี้มันอยู่ได้ไม่นานนะ ถ้า skill นี้ครั้งที่ อืม ครั้งที่สี่ครับ เออ ได้อยู่นะ ดิฟ อืมเรียกว่าจะออกไม่ออกฮะ ครั้งที่สี่แล้วนะฮะ ดิฟครั้งที่ห้าโอ้เอาเรื่องว่ะ ได้อยู่นะ ติดบอยอยู่นะฮะ ครั้งที่หก นี่ ได้อยู่ได้อยู่ ครั้งที่เจ็ดนี่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู บูท ครั้งที่เจ็ดแล้วใช่ปะ ว้าว ไม่ติด อืม ครั้งที่แปดครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ครั้งที่แปดนะ อุ้ยหน้าตามรวมๆก็ถือว่า skill ติด บ่อยเอาเรื่องนะครับแบบว่าสนามแค่วิ่งรอบเดียวอ่ะหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวิอ่ะเข้าเส้นชัยอ่ะนะโอ้ใช้ได้ครับใช้ได้แล้วรอบนี้เราก็จะมาเล่นไอ้สนามที่มันกระโดดเยอะๆเนาะก็เกี่ยวกับการเล่นมินิบูทนะครับ ถามว่าเหมาะไหมสัตว์เลี้ยงตัวนี้ตัวฟรีนี้ตัวช้างอ่าพ่อความช้างน้อยนะครับพ่อความช้างน้อยถือว่าเหมาะไหมเออผมพูดได้เลยนะครับว่าไม่เหมาะอย่างมากนะครับเพราะว่าเรามักจะเลี้ยงบูธกันอยู่แล้วไม่ค่อยได้เก็บในโตนะไม่เหมาะเลยนะครับแต่เอามาเล่นให้ทุกคนดูอันนี้ก็จะเป็นการเล่นในแรงนะ กับรถทดลองนะครับรถทดลอง ที่ไม่ได้อัพก็จะเล่นยากหน่อย ต่อบูธหรือว่าเลี้ยงบูธอาจจะยากด้วยแหละ แต่การเก็บในโตเนื่องจากว่า มันก็ ในโตทะลุหลอดแล้วนะ ใน skill ก็ติดเอาบ่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่แค่ skill ของมันคือมันจะเพิ่มในของความแรง สองจุดห้า ไม่ สองจุดแปด ให้เราเองมันเพิ่มไม่เยอะถ้ามันเพิ่มสักประมาณ สามจุดห้า นี่โอ้ยได้อยู่นะ เอาไม่ขึ้นฮะไม่ขึ้น skill ไม่ขึ้นไม่ติด เอา skill ไม่ติดนะฮะ skill เสลียไม่ติด โอเคติดละอืมมันจะติดมันก็ติดนะมันไม่ติดมันก็ไม่ติดนะโอ้เอาเรื่องว่ะ โอ้ยชนมา เอาเรื่อง ไม่น่าชนเลย โอเคติดไปเลย ต้องดิสครับอ๋ออ๋อเอ้ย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  เอาเอาเอาโดน โดนแซง โอ้โหตายเลย อืมล่วง เนี่ยถ้าเป็นพวกสนามที่มันเลี้ยงไม่ได้บูทอะไม่เหมาะ อย่างมากเลยนะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะฮะ ก็ถือว่าสนามที่ดิสเยอะๆนะครับ เหมาะมากโอเคที่สามครับแพ้รู้เรื่อง ก็เอามารีวิวในแรงแล้วนะไม่ได้คิดมากกับการชนะอยู่แล้วนะครับเอามาทดลองทำการเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวที่เขาเอามาแจกเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ เรามาสรุปกันเลยดีกว่านะของสัตว์เลี้ยงตัวพ่อครัวช้างน้อยตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะก็เท่าที่เราเล่นมาแล้วนะ จากความรู้สึกคือ skill ก็ติดบ่อยเอาเรื่องเลยนะติดบ่อยเอาเรื่องเลยไอ้พวกสนามที่เราทำการตีเยอะๆติดบ่อยมากนะครับแต่ ไม่เหมาะกับพวกสนามที่มันเลี้ยงมีวูดเยอะๆ ถามว่า skill มันดีไหมนะครับด้านการติดถือว่าดีมากแต่ด้านความแรงหรือว่าเพิ่มความแรงมาให้เราอันนี้สำหรับผมคือ มันมันไม่โอเคอะมันน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ใครที่ไม่มีก็เอาไปเล่นได้นะ ใครที่ไม่มีนะก็เอาไปเล่นได้นะครับ อ่าเอาไปเล่นได้ เอาไปเล่นก่อน รอตัวดีๆก่อนก็ได้ ประมาณนั้นในของสัตว์เลี้ยงตัวพ่อคอยพ่อครัวที่เขาเอามาทำกันรีวิวนี่ที่เขาแจกมาให้เรานะครับ เราก็มารีวิวประมาณแค่นี้เนาะ ยังไงวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามกด subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ บ๊ายบาย